ในหนึ่งวันในหนึ่งตื่นเช้ามา งานประจำวันก็ ขั้นแรกไปตัดหญ้าให้งัวก่อน ตัดหญ้างัวเสร็จแล้วก็ไปนา ไปนาก็สุดแท้แต่วันนี้ว่าบางวันก็ ไป หว่านปุ๋ย บางวันก็ไป วิทน้ำเนี่ยมันไม่เหมือนกันทุกวันระบบผมนี่นะ ใช้ โครงการของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ปฏิบัติโดยเศรษฐกิจพอเพียง ครับก็ เป็น10 ปีแล้ว ครับ อยู่บ้านนี้ก็แนะนำ ให้ชาวบ้านเนี่ย ขั้นที่หนึ่งผมมีปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยหมัก ทำปุ๋ยอินทรีย์แจก ก็ใครต้องการจะใช้ก็มาเอาไปใช้ ปฏิบัติตนนะในเกษตรอินทรีย์ด้วย แล้วก็ทำชีวภาพแบบ สารไล่แมลงตอนนี้ก็มีแจกเขาก็ไปใช้ ลดต้นทุนในการทำนา ข้อดีที่ปฏิบัติมาก็เคยทำบัญชีครัวเรือน ก็รู้รับรู้จ่าย ข้อดีครับ สมมุติว่าเราเคยใช้อะไรฟุ่มเฟือยเนี่ย เราก็ลดต้นทุนได้เราก็ตัดอีที่ฟุ่มเฟือยทิ้งไป ครับแล้วก็เหลือที่ แล้วก็ลดมาเป็นบางส่วนก่อนนั้นก็ทำนาธรรมดาอย่างนี้แหละ ใช้สารเคมีบ้างอะไรบ้างเนี่ยก็ไม่ ร่างกายก็ไม่ดีคิดแล้วผมคิดแล้วเนี่ยผมเคย เป็นประธานกลุ่มปลูกผักปลอดสารพิษบ้านดอนแตงเคยมีชื่อโด่งดังของจังหวัดอ่างทองก็คิดแล้วว่าถ้าเรามาปรึกษากันในกลุ่ม มีอยู่25 คน ทำผักปลอดสารพิษส่งจังหวัดอ่างทอง ก็ คิดแล้วก็ส่งไปก็โอ้โหมี ความดีต่อมาต่อมาไม่ต้องไปขายแล้วมีคนมาซื้อในบ้าน รับโครงการผักกลางมุ้งของเกษตร มาทำเป็นจุดๆแล้วส่งขาย มาเปลี่ยนดูก็เลยดีก็ ผมก็ปฏิบัติตนว่าเรียนรู้ที่ไหนเขา เปิดสอนอะไรนี่ก็ไปฟังเขาแล้วก็มาจดจำไว้ จำไว้แล้วก็มาทำตามตำราทำเองบ้างมาทดลองก่อนถ้าไม่ดีก็ไม่เอา ถ้าดีก็มาทำ ก็เรื่อยๆมาก็ชาวบ้านก็ คล้อยตามมาตามสวนเนี่ยผมก็จะปลูกไว้ มะเขือพริก ถั่วฝักยาวมะนาวผมจะปลูกหมดมะกรูดของใช้ในหมู่บ้านเนี่ยผมจะมีสมุนไพรของผมไว้รอบบ้านเลย ถ้าต้องการจะมาหมัก อย่างหนอนตัวอย่างก็ขุดหัวมาหมัก หนอนนี่ผมว่าเกินถ้ามาหั่นมาหน่อยหนอน10 ตัวนี้ไม่เกิน5 วินาทีก็ตายหมดแล้ว เอามาทดลองแล้วไปใช้กับในนาข้าว ก็ได้ผลครับ วิถีเกษตรของคนไทยเนี่ย การเกษตรเนี่ยถ้าเราทำอะไรเนี่ย ความสำคัญเนี่ยมันจะเกิดขึ้น เราต้องเรียนรู้ทั้งหมดก่อนที่เราจะ ปฏิบัติตนสมมติเราจะทำนาเนี่ย จะที่ดีนะเอานาเป็นหลักผมอาชีพทำนาเราก็ต้องศึกษาต้องหาพันธุ์ข้าวพันธุ์ดีมาทำถึงจะเป็นเกษตรที่ดีแล้วข้าวพันธุ์นั้นน่ะ จะมีโรคอะไร อย่างผมถ้าหากว่าทำข้าวหอมปทุม ผมก็เอาทำบิวเลียเพราะ บิวเลียนี่ข้าวเพียกระโดดก็ทำเองที่เนี่ยจุดเรียนรู้อยู่ตรงเนี้ย ก็ชวนทั้งตำบลยี่ล้นเนี่ย มาทำ สิ่งที่ดีนะแล้วก็ มีอะไรก็แล้วแต่จะทำอะไรก็ต้องคิด รอบคอบก่อน แล้วถึงจะมาทำแล้วมันจะไม่ขาดทุนสมมติว่าเด็ก ที่จะเรียนเกษตรจะทำเกษตรอินทรีย์ก็ต้องเรียนรู้ต้องหาความรู้ครับ เพราะความรู้เนี่ย มันลำบากครับ บางคนเนี่ยเขาว่าเป็นคนบ้า อย่างผมเนี่ยเขาว่าบ้าแล้วเพียงกระโดดเกิดเนี่ยผมเอาสะเดาไปฉีด เห็นไหม ก็ว่าบ้าแล้วใช่ไหมล่ะทีนี้เด็กบางคนก็หูเบาก็ไม่ค่อย เท่าไหร่ มันต้องฟั่นเฟือจริงๆครับ ไอ้ ฝึกจะให้เรียนรู้เนี่ยมันต้องเรียนรู้ก่อน ผมก็เรียนรู้มาเยอะครับการเกษตรนี่เยอะเลยสอนให้เยอะเลยทุกอย่างผมไปโรงเรียนชาวนาก็เข้าเรียน ชาวนา ทำนาเลี้ยงแมลงผมก็ทำนาเลี้ยงแมลงเลี้ยงแมลงเนี่ยเพราะแมลงในนาแล้วเนี่ยเยอะแยะ สมมติว่าทำนาปังเนี่ย บางคนในฉีดยากันไปไววอดเลย ที่จริงแล้วเราไปฆ่าเพื่อนเรา แมลงในนาเรานี่มีตัวร้ายอยู่ 2-3 ตัวท่านเองตัวดีเป็นร้อย เนี่ยมันเป็นอย่างนี้ ถ้าเราเรียนรู้มาแล้วเราจะไม่เท่าไหร่ ความพอเพียงนี่เราต้องประหยัดครับขยันอดทน ครับ ขยันอดทนมานะ แล้วก็ เราต้องประหยัด สมมุติว่า เราจะทำอะไรเนี่ยต้องประหยัดเงินทองไม่ฟุ่มเฟือยครับ และต้องขยันไม่ขี้เกียจ สุขกายนี่มัน ถ้าผมอยู่อย่างบ้านผมเนี่ยผมไปทำนาไปทำอะไรปกติผมก็มีสุขความสุขของผม ผมถือว่าผมปฏิบัติงานของผม สั่งพ่อเคยสอนว่าอดไม่ตายแต่ขี้เกียจไม่ทำงานตายก็เคยสอนแล้วก็จำตำรามาถ้าอดตาย แต่ถ้า เหนื่อยไม่ตาย ก็จำมาเรื่อยมา